ต้องไปนั่งคีบเลย
สวัสดีครับทุกคนช่องเยงเยนะครับวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับแมวเอ็นนะไม่ใช่ KIN KIN นะครับวันนี้เนี่ย เราอยู่กันในเกม Minecraft นะฮะ ผมนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะถ้าถามว่ามันมีระเบิดตรงนู้นได้ไงไม่แปลกครับ มาเทียบเมื่อกี้ฮะแล้วก็ creeper ระเบิดใส่ครับนี่คือที่มาของเลือด3จุดนะฮะ โอเคเรามาอุบซะหน่อยฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยวางอะไรดีที่สุดแล้ว เพราะว่าไม่มีตัวอะไรกินตีแล้วกิน3เลือดนะ ไม่งั้นคือเรียบร้อยฮะ หมดเลยครับซีรีส์ผม FDD ไม่มีมาแล้ว เราถือดาบเหล็กไป เดี๋ยวเรากินเบอร์รี่ก่อน อื่นฮะ เลือดเราลอยหล่อมากแต่ที่เรารู้คือมันกำลังมาฆ่าเราแล้ว เราไปทำอะไรให้นายโกรธยังไม่ได้พูดอะไรเลย เฮ้ยได้ปลามา ขึ้นก่อนฮะ ขึ้นก่อน ทุกคนขอโทษถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะเปิดช่องใหม่ดีกว่าสวัสดีครับทุกคนพบช่องเกนเกนนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Minecraft แล้ววันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> คือไม่รู้จริงๆฮะ เราทำฟาร์มตอนนั้น เราสัญญาว่าจะทำฟาร์มตั้งนานเรายังไม่ได้ทำเลย ผมรู้สึกว่ามันกำลังจะมาฆ่าผมละ รอบนี้เอาจริงละบาย <laughs> มาเคฟ เจ็บโอ้ my god เจ็บนะเข้าใจไหม เคหยิบมาแล้วก็นำฮะ เต็มพอดีฮะรอเลือดหิวครับ ไม่ต้องใช้เรือแล้วทีนี้ creeper ตอนนั้นฮะ creeper อัดเสีย creeper ระเบิดตุ้มตรงนั้น ไม่ใช่ creeper ครับรอบที่แล้วผมหลบแมงมุมฮะ ก็คือตอนที่ผมอัดเสียงนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ปาตาย ตรงนี้จะมีเอ็กโซโตอยู่นะครับทุกคน แต่ถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษ ขอโทษจริงๆอะเพราะว่ามือผมชอบไปโดนปุ่มไม้ฮะ ไม่ใช่ไม้ครับลำโพงครับ ขึ้น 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 ขึ้นไม่ได้ อีกนะทุกคน ขึ้น ขอบคุณที่ให้สปีดแต่ที่รู้ๆมันไม่มีอะไรเลย กินอันนี้ กินปลาก่อนฮะ ซึ่งก็เพิ่มไม่ค่อยได้เยอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมตกใจว่าเห็นมันอยู่ที่นี่ได้ไง สวัสดีเจ้าแกะ สวัสดี สวัสดีต้องการอะไรไหม นี่คือของโปรดนายเลยมาตามมา ตามมา ผมต้องดูหน้าด้วยครับ ตรงนี้มี ไม้ไหมไม่มีไม้ งั้นก็ขอเวลา แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาเจ้าแกะไปตามหาลูฟี่นะครับ
เฮ้ยโบ โบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไอเชียตอนนี้เราก็มาขุดต่อกันเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขอโทษนะฮะ มือไปโดนปุ่มปิดไมค์ฮะ แล้วก็ เคส ผมก็ใส่เคสนะฮะ แกนายสะท้อนเงาได้สวยมาก แต่นายคง อยู่ได้ที่บ้านเรามีฟางเยอะเลยนะนาย เชื่อเราเดี๋ยวเราตามไปหาลูฟี่ให้ ไอ้เรื่องจริง มาเจ้าแกะ จะมาได้ไงเรายังไม่ได้ทำ เรือให้ ทุกคนคงรู้นะว่าตามหาลูฟี่แกะน่าจะไม่น่าจุดๆนะฮะ อย่าพูดสิครับเดี๋ยวแกะได้ยินฮะ ปล่อยตัวข้าไปนี่แหละครับ เฮ้ยเจ้าแกะเราจะไปตามหาลูฟี่ด้วยกันไหมเจ้าแกะ ตามมาตามหาลูฟี่อ่ะ ตัวดำบอกว่าอย่าไปเชื่อมัน แต่ก็ยังวิ่งตาม ตามมา มีของดี จะพาไป เฮ้เจ้าโน่เข้ามาเนี่ยเสตัวขาวกับตัวดำนั่นน่ะ จะพาไปดูข้างดี จะเดินไป เข้าไปในเรือที่ตรงนั้นไปกับฉันมันช่างเดือนดังฟัน รีบๆขึ้นเรือแล้วก็ไปตามหาลูฟี่ ไม่งั้นได้โดนยิงแน่นอน มานี่ตามมาเอาลืมถือเรือ ลงมา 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 <laughs> ลงมา เจ้าแกะลงมา จะพาไปตามหาลูฟี่ เอาไหม ไปตามหาลูฟี่อ่ะ รู้จักไปเอาลูฟี่อ่ะ ดาวเด่นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวปล่อยลูกนายไว้นี่ก่อน เข้าทางละ เข้าทางแล้วครับเข้าทางแล้ว แกถามว่าเข้าทางอะไร ไอ้ที่จริงนายไม่ได้ไปตามหาลูฟี่หรอก จะพาไปเลี้ยง <laughs> แกบอกว่าล่อฆ่ากันชัดๆ เก็บ ขุดเรือ ทุบเรือทุบเรือ โอ้ยโทษโทษขนมโดริโตส มานี่มานี่ตามมา เจ้าแกตามมา ในเรื่องจริงแล้วน่าจะพาไปตามหาลูฟี่อ่ะมันอยู่ในบ้านจริงอยู่ในบ้านเลย มาเลยมาเลย มานี่ โอเคให้กินคำหนึ่ง เนี่ยลูฟี่อยู่ข้างล่างนี่แหละ อีกนิดนึงก็จะเจอแล้ว ลูกก็อย่าไปบอกแกนะว่ามันจะพามันมาล่อค่ะ ทุกคนบอกมันทำไม <laughs> ผลักมันตกก็ได้เงียบ นายไม่มีโอกาสขึ้นมาแล้วค่ะ เอาเรือก่อนฮะ เดี๋ยวต้องไปตามหาลูฟี่คนเดียวอีกยาวฮะเราเล่นนะ นี่ตอนนี้กล่องอยู่ข้างหลังใช่ไหมเนี่ยใช่จริงด้วย นายไม่มีวันไปเจอลูฟี่แน่ๆเจ้าไก่เอ้ยเจ้าแกะ ไม่ใช่ไก่ฮะ ตรงนี้ย่างเราไม่ถึงเลย ผมก็จะต่อมาตรงนี้ต่อเลยนะฮะ ให้ถึง15นะฮะ ขุดตรงนี้ก่อนนะฮะ ขุดก่อนนะฮะ อย่าบอกว่าไม่ พาไปโลกแค่ชัดๆ พาไปตามหาลูฟี่นะเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วลูฟี่อ่ะ มาโลกค่ะจะแชทผู้ชมบอกอ้าวเรียบร้อย แล้วจะไปบอกมันทำไม แล้วเจ้าจะมืดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ใช่จริงด้วย ต่อยสักนิดคงไม่มีใครว่าอะไรแล้วก็ เจ็บ ครับ ปึ๊บ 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 โอเคครับเราวิ่งเข้าบ้านก่อนก็ได้นะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ หรือว่าเดี๋ยวค่อยวิ่งเข้าบ้านนะ มีสองทางฮะให้เลือก โอเคครับวิ่งเข้าบ้านก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย มือไปโดน เดินข้างเฉยเลยฮะ ไม่ค่อยได้ยินก็ขอโทษด้วยนะฮะ ผมนะทั้งท่านผู้ชมด้วยนะฮะ โอ้ยโอ้ย เจ็บ กระโดดขึ้น กระโดดขึ้นแล้วเนี่ย แล้วก็ ขึ้นไปเลยนะ ถ้าถามว่า monster ตัวไหนที่ผมชอบนะ พวกซอมบี้อะนะทุกคน ผมชอบ ไม่ใช่พวก monster นะครับ ที่เป็นศัตรูกับเรานะ ผมชอบ creeper ฮะ น่ารักดีครับจริงๆอะเรื่องจริงเลย แล้วก็ผมก็ชอบหมูสองอย่างนี่แหละครับ ชอบมาก ไม่ใช่เพราะว่าหมูมันกลายพันธุ์นะฮะ ไม่ได้เพราะว่าหมูมันกลายพันธุ์โอเคครับ ข้าวแล้วก็โตน่าจะโตไปที่เรียบร้อยนะ แต่อ้อยไม่ได้โตเลยใจร้าย เอ้ย มีเบอร์รี่ไหม ไม่มี ใช่แล้วครับ ไม่มีเพราะว่าผมเพิ่งขโมยไปสดๆเลยนะครับ เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย สมบัติอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องไปตามหาหรอก จะพาลงทางนะ โลมาไปถึงโลมา น้องงับผม จะถามว่าหายไปไหนครับ 3-4 วันที่แล้วอ่ะ มันจะบอกว่าคือไม่บอก <laughs> แล้วจะพูดทำไม นะทุกคน
เสร็จยัง
เราไปกินกาแฟ
โอเคตอนนี้
ผ้ายังไม่ตัดเลย
เรามาครับของเครื่องจิ้มกันนั่นเองนะครับเรามาครับเครื่องจิ้มนะครับ ผมนะอันก็คือขนมปังอะ แอปดีๆเอาไหม แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว คุณผู้ชม แอปดีๆอันที่จริงตีต่อเนื่องนะ <laughs> แล้วก็นำฮะ แล้วก็เพิ่มมานิดเดียวเนี่ยนะ ไม่เป็นไรเหลืออีกนิดนึงเราไปล่าปลากันดีกว่าฮะ เราทำฟาร์ม ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้มา1ตัวฮะ เดี๋ยวเอาแกะตัวน้อยนะครับรอให้โตก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยไปล่าต่อ นะครับ เจ้าแกะนายเป็นไงบ้าง อยู่สบายไหม สบายที่ไหนโดนล่อมา อีกไม่กี่วันนะจะได้เป็นเพื่อนเพื่อนนายนั่นแหละ เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บน้ำคงกินระยะทาง8บล็อกใช่ไหมครับทุกคนถูกแล้ว สาระเกี่ยวกับ Minecraft แทบไม่มีนะครับ <laughs> มีสิครับ เล่น Minecraft มาหลายปี ก็ต้องมีฮะ แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ตอนนี้อัดเสร็จยังเนี่ย
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ยัง
คุณผู้ชม
อัดทิ้งไว้นานเหมือนกัน
<laughs> แกบอกว่าทำอะไร แอปดีๆ ป้ามาเราก็เอาแกะมาแล้วแล้วต่อไปเราทำอะไรดี
โอ้ โอ้นานนะที
ใช่ รู้ละ ผมรู้ละว่าผมจะทำอะไรดีฮะ
เออ
ไปล่าสมบัติลูฟี่กันนะนี่ครับสมบัติลูฟี่ผม
อย่าบอกว่าไปที่
มีไม่ใช่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสมบัติลูฟี่นะ3
รถลำบาก เออ
น้ำออกนะครับเอาน้ำออก
หาไม้แขวนเสื้อลูก พ่อหยิบไม้แขวนเสื้อให้ลูกหน่อย
เจอ แม่ผมจะใส่เสื้อเฉยๆไม่มีอะไรทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะฮะ
บ้านในครัวมีไม่ไปช่วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา กำลังตามหาลูฟี่ให้อยู่เนี่ย
อยู่ในครัว
โอ้ย อย่าเพิ่งทำอะไรได้ไหม ก็ได้ ตีก็ได้สักอันนึงอะ หยุดเป็น player ได้แล้วเพื่อน ทำไมไม่ฆ่าคุณ
ข้าวเหนียวก็มีไก่ก็มีนะลูก
ถามว่าทำไมไม่ฆ่าหยิบ
ของกินเยอะแยะไม่มีใครกินกันเลย
หอยมาตีหัวอยู่เนี่ย นี่ไง ขอบคุณสำหรับหอย เจ็บและเหมาะและบล็อกเราก็หมด ไปที่เรียบร้อย แล้วแต่ในบ้านเราก็ยังมีอีกนะครับ ไปกี่เปอร์เซ็นต์ 88 โอ้ my god หมดเลยจังครับหมดไวมาก นับเติมคำว่ามวกมวกเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคตรงนี้อุดเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่ตรงนี้ shader น้ำใสๆนะ ใช่สิครับต้องใส่อยู่แล้วเพราะมันคือ shader ใช่ครับ มันเป็นอะไรของผมครับเนี่ย อ้อยทำไมนายอู้จังเลยเนี่ย งานอะ เดี๋ยวอ้อยบอกว่ากลัวเป็นเหมือนแกครับพาไปตามหาลูฟี่ครับ <laughs> ขอแค่หนังสือเล่มเดียวนะ เนี่ยบ้านอยู่ข้างล่างลูฟี่แล้วไม่ใช่ลูฟี่ครับ นั่นแหละครับพูดง่ายๆคือผมคุยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละครับผมคุยอะไรก็ไม่รู้คุยอะไรลงไปเนี่ย ดิน64อะ แสดงว่าเราเป็นนูบแบบเต็มตัว <laughs> โบต้องมี โบต้องมีเพชรแบบเต็มตัวนะแพ็คเกอร์มี คอมแบบเต็มตัวแล้วก็พระเจ้ามีอะไรก็ได้ครับทองนะครับน่าจะใช่ เก็บ ทุกคนน่าจะเคยดูนะผมนะ เมื่อก่อนคือผมชอบมากนะ โอเคเรามาอุดน้ำกันเลยดีกว่านะ จึบปึ๊บปึ๊บ บล็อกหมดฮะเอาดินมาฮะ ส่งดินมาเอาเท่าไหร่มีให้หมด ซึ่งก็เอามอดพี่แท็กเอาคำพูดพี่แท็กมาเล่นนี่แหละครับ จึบ มา แล้วก็ขึ้นผมคิดยังไงเนี่ยที่สร้างบ้านอย่างนี้โดนซอมบี้ตบหลายรอบเลยเนี่ย เอ้า อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าเราตกเอาขึ้นใหม่ฮะ กระโดด กระโดดกระโดดมันกระต่ายให้หมดมีให้ใหม่ เฮ้ยทุกคนคลิปนี้มี jump scare ทุกคนไม่เห็นนั่นตัวที่ผมอัดอยู่อะ ผมลืมไปฮะทุกคนไม่เห็นตัวที่ผมอัดอยู่นะครับ ผมนะ เพราะว่าจุดสีแดงแวบๆเนี่ยมันเป็นของ Five Nights at Freddy's ครับคือ มันจะมีมันคือเครื่องหมายคือจะมี jump scare Five Nights at Freddy's เอามาเล่นใน Minecraft ได้ไงเนี่ย ยอมรับเลยว่าผมโคตรชอบ Five Nights at Freddy's มากเลย ออกมาวางต่อนะ แป๊วแป๊วแป๊ว ขึ้นแป๊บหนึ่งอ่ะ อุดน้ำฮะ เดี๋ยว แล้วก็มาวางตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ขุดอีกรอบหนึ่งฮะ เราจะมาตามหา ของขวัญของอะไรนะ กล่องลูฟี่ที่ได้บ้านเรากันนั่นเองนะทุกคนในเกมนะในชีวิตจริงไม่มีหรอกครับ ขุดไปเลย รวนเอาไปเลยเถอะอย่าพูดไม่ค่อย คือผมพูดไม่ค่อยชัดครับพวกคำภาษาอังกฤษนะครับทุกคน ขึ้นไม่ได้ นั่นคงเป็นผลเสียครับ ที่ตามมากันอย่างช้านาน ขุดมานะ ขอทางขึ้นนะฮะ แล้วข้างบนนี้น่าจะไม่มีน้ำฮะ ขุดต่อฮะถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอกราบเขา กราบขออภัยอย่างยิ่งฮะ ยิ่งของยิ่งและยิ่งของยิ่งครับ ยิ่งของยิ่งและยิ่งของยิ่งคือคำว่าอะไร นั่นคืออย่างยิ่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 ง <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คิดนะว่าทำอย่างนี้ วาง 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 บล็อก วางไปมา วางบล็อกเอ้า วางบล็อกต่อฮะ วางบล็อกเลย แล้วก็จะมืดอีกเป็นรอบที่500ครับ
ตัวใครมันอยู่ในครัวที่
ไหนๆเราก็เจอนายแล้วนะปลาเราขอโทษนะปลาแซลมอน เมื่อวานก็ได้กินแล้วไม่ใช่เหรอ หมายถึงในเกม <laughs> อ๋อตอนนั้นผมไปอ๋อเมื่อวานนี้ผมไปกินหมึกช็อตครับทุกคน นั่นแหละครับที่ผมกำลังพูดอยู่คือผมอยู่ที่เมืองนนท์นะ <laughs> โอ้ยเจ็บอย่าเพิ่งมาทำอะไร โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไปกันดิ <laughs> ผมพูดปุ๊บไปปั๊บ โอ้ยทำไมขึ้นยากขนาดนี้เนี่ย อัสอับบ้า อัส ปิดประตู แล้วก็อย่าเพิ่งขึ้นมานะซอมบี้น้ำ เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ผมจะต้อง เอาประตูมาวางไว้ฮะ ที่ที่ฉัน รอเธอ มันก็มานอนอ่ะ เอาปลามาเผาฮะ บ๊ายบายพี่แกเก่า <laughs> ผมเอามาเผาอ่ะอันนี้ จะเป็นต้องเปลี่ยนอันใหม่นะ เอานี่ออกไปก่อนฮะแล้วก็ปลาใส่ไปก่อนฮะ เรื่องง่ายๆคือเอาของกินใส่ไปก่อนนะ เต็มพอดีพอดีฮะ แล้วก็พานี้มาใส่ แล้วก็เรามานำปลาฮะ เย่ได้เต็มแล้ว เราก็จะเดินลงไปดูลูฟี่ครับข้างล่างถ้าถามว่ารู้จักลูฟี่มากไหมครับไม่รู้จักมากครับ <laughs> เคยดูแค่ตอนสองตอนนะแล้วก็เลิกดูไปเลย นะครับอันถือว่าเคยดูหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่านะไม่น่าใช่ วันนี้ก็จะมาขุดเลย ผมว่าแล้วว่าต้องมีน้ำหลงเหลืออยู่ตรงนี้แหละ
ขอล้างคน
บางคืนนะแล้วก็ทุบต่อ
เดี๋ยวเรียก ล้างก่อน
มันเป็นอย่าง ผมลืมอุดตรงนี้ครับข้างล่าง
นี่เลยมันมีปลาสไลเดอร์ จะปล่อยนี่เหรอ ว่าน่าจะปล่อยปลาตรงนั้นมันเป็นสไลเดอร์ปลา
เป่าปาดาดาวไว้วูฟเซนามูโอ้โหติดลิขสิทธิ์เพลงแน่ๆขอโทษครับ
ทั้งวี่ทั้งวัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ยปิดไมค์ก่อนนี้
ยอ่ะ โอเคครับนะ ผมจะพาไปปล่อยปลาทุกคนโอเคครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ